สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยว นครสวรรค์ บริษัทมังกรเอกบริษัทวีฟู้ดฮอตก KCS นี่โฆษณาแบบป้ายแดงๆเจ๋งว่ะ ที่นี่เขาเข้าได้หรือเปล่าครับ
ปิดแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าไปก็เป็นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้างบนมีอะไรเหรอครับ
ข้างบนไหนคะ วัด
วัดนะครับวัด
ก็มีพระให้ไหว้ค่ะ
ไปขอบคุณครับผม ปิดแล้วครับหอที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นะครับตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อกี้เราขึ้นไปที่เป็นจุดชมวิวนะแต่ว่าปิดซะแล้วนะก็เลยไม่ได้ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเพื่อจะเห็นวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามา360 องศา เดี๋ยวเราไปสักการะพระกันสักหน่อยนะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบเหงาพอสมควรเพราะเป็น ยุคของโควิดนะครับ สำหรับบริเวณวัดตรงนี้นะฮะขึ้นมาที่สูงๆแล้วเนี่ยตรงนี้สามารถเดินได้รอบๆเลยนะครับแล้วก็ชมวิวได้ทั่วบริเวณนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมวิวกัน เราจะเอา อันนี้2ชิ้นครับนมแล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง ก็อันนี้เอา2ชิ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชิม ปกติวันอาทิตย์ก็เงียบคน
เงียบ
หรือว่าพอโควิดมันก็จะเงียบด้วย
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เงียบอยู่แล้ว
เงียบอยู่แล้วค่ะยิ่งมีงานด้วย
แล้ว ครับ
งานข้างหลังด้วย
ตอนนี้เหรอครับ
ค่ะงานตรุษจีนนะคะค่ะที่มีศาลเจ้าเขาไว้
อ๋อแล้วเขาปิดกี่โมงล่ะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ4-5 ทุ่มก็ยังเห็นได้ยินเสียงเพลง
ไกลไหมฮะ
เดินไม่ไกลค่ะถึงนี้ สองซอยงานไหว้เจ้างานศาลเจ้าอะค่ะมีเวทีมีอะไรอยู่กลางแม่น้ำ
มีของกิน
ไม่ใจหนึ่ง
ตอนนี้เราหาของกินอยู่แล้วฮะนี่ไงข้าวต้มนายจือ เรากินข้าวต้มนายจือฮะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างสั่งแค่4อย่าง
เวอร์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  เวอร์เวอร์เวอร์เล่นกล้องจ้ะ กินอยู่สัก 2-3 ครั้งแล้วนะครับที่นี่ รสชาติอร่อยเหมือนเดิม วันนี้เมนูที่สั่งมาครับก็จะมีมะระผัดไข่หมูสับหนำเลียบสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็ต้มยำกุ้งนะครับ สามชั้นทอดน้ำปลามันบึ้มเลยกินหมดนี่แล้วคงต้องวิ่งชดใช้กันหน่อยนะครับผมได้ยินมาว่ากรรมที่ได้จากการกินนั้นก็คือกิโลกรัม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่งานตรุษจีนประจำปีนะครับของจังหวัดนครราชสีมาเฮ้ย ไม่ใช่นครสวรรค์นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยงานที่นี่นะฮะเขาจะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วงานก็จะเต็มจริงๆงานใหญ่ต้องเต็มถนนนี่เลยทั้งหมด แต่ว่าพอดีปีนี้เป็นปีโควิดครับ เหมือนจะยกเลิกแล้วแต่ว่าก็ยังจัดอยู่แต่ว่าเป็นแบบจัดไม่ได้เต็มรูปแบบนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่า ภายในงานจะมีอะไรกันบ้างผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับงานตรุษจีนเดี๋ยวไปดูกัน ไปชมกันเลยเชียงเฝ้าหลังชื่อเชียงเชียง บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ที่สุดแค่นี้นะ ตรงนี้ก็จะสุด มะนาวปั่นครับมีงานถึงวันที่เท่าไหร่หรอครับ
16จ้ะ
อ้าว16นี่เองที่พี่รปภบอก12หลอกกันนี่ว่า
16วันสุดท้าย
16วันแล้วมีจุดพลุเมื่อกี้มีจุดพลุด้วย
อะไรอ่ะเขาเปิดงานป่ะ
อ๋อปกติคนเยอะทุกปีใช่ไหมครับ
ปกติเยอะทุกปี
แต่ปีนี้มันโควิดเนาะ
ใช่ใช่เงียบ น้อย
อ้าวกลายเป็นมะพร้าว ไข่หมึกต้นตำรับเจ้าแรกจากสะพานจันทร์สะพานอังคารสะพานพุธ เอา50กล่องหนึ่งนะคะแล้วก็ ปลาไข่ทอด1กล่อง ซอยนี้น่าจะเป็นซอยสุดท้ายเราจะเดินกันแล้วนะฮะ ก็จะมีกี่เพ้าแล้วก็เมืองที่ถูกสร้างเข้ามา ในฐานะที่ผมเนี่ยเกิดแล้วโตที่เมืองจีนนะก็ต้องบอกเลยว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตรุษจีนจ๋าพี่ลาก่อน โอ้ยถอยออกไปแล้วก็โดนรถชนนะ งานตรุษจีนประจำปีของ นครสวรรค์นะครับ ซึ่งปีนี้ไม่ได้จัดเต็มรูปแบบสักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เลยจัดได้ประมาณเท่านี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยถนนเนี่ยจะเต็มไปด้วย ผู้คนที่มากกว่านี้แน่นอนนะครับ งานน่าจะหมดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ คิดว่านะฮะถ้าข้อมูลข้างในไม่ผิดพลาดคลิปนี้น่าจะยังไม่รู้ว่าลงเมื่อไหร่นะฮะน่าจะลงปีหน้า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสวัสดี